พวกเราเยาวชนเชื้อชาติชาวไทยเรามาพร้อมใจเบิกบาน ร่วมสายโลหิตล้วนสิทธิ์สูงสุมานรื่นเริงสำราญทั่วหน้า ด้วยดวงใจเรามั่นต่อสถานศึกษาไม่รู้โรยรา
สรุปผลการดำเนินงานการเปิดเรียนรูปแบบ ONSITE ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การเตรียมความพร้อมในด้านอาคารสถานที่ ในวันที่ 23 พฤศจิกายน 2564 โรงเรียนได้ประสานงานกับเทศบาลตำบลโคกคราม นำรถน้ำเพื่อฉีดล้างทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน และในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2564 โรงเรียนฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อห้องเรียน โรงอาหาร อาคารประกอบ ห้องสุขา ทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัส เช่นราวบันได ลูกบิด มือจับ ประตู โต๊ะ เก้าอี้ พร้อมทั้งปรับปรุงห้องเรียนให้มีสภาพการใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนจัดทำป้ายประชาสัมพันธ์ตามจุดต่างๆ เกี่ยวกับการปฏิบัติตามมาตรการสุขอนามัยส่วนบุคคล 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม 7 มาตรการเข้ม ให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด โรงเรียนได้มีนโยบายคัดกรองนักเรียนก่อนขึ้นรถรับส่งนักเรียน โดยให้นักเรียนสวมหน้ากากอนามัย พนักงานขับรถวัดอุณหภูมิ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ และนั่งเว้นระยะห่าง มีมาตรการคัดกรองนักเรียนก่อนเข้าโรงเรียน โดยในช่วงเช้าจะมีครูเวรประจำวันคัดกรองนักเรียนที่ประตูทางเข้า วัดอุณหภูมิให้กับนักเรียน ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และเว้นระยะห่าง รวมไปถึงการคัดกรองบุคคลภายนอกเข้าสู่โรงเรียนตามมาตรการอย่างเคร่งครัด มีพื้นที่แยกกักตัวในโรงเรียน School Isolation และมีพื้นที่โดยรอบที่เป็นพื้นที่ปฏิบัติงานที่ปลอดภัย COVID Free Zone ด้านการมีส่วนร่วม โรงเรียนจัดประชุมร่วมกับคณะกรรมการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพื่อวางแผนการคัดกรองนักเรียนตามมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด เชิญคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมประชุมหารือเพื่อขออนุมัติการเปิดเรียนแบบ ONSITE ประสานความร่วมมือไปยังอสม.ตำบลโคกคราม ในการคัดกรองนักเรียนที่มาโรงเรียน ประสานงานไปยังสาธารณสุขอำเภอบางปลาม้า และโรงพยาบาลบางปลาม้าในการตรวจ ATK ให้กับนักเรียนในวันเปิดเรียน ในวันที่ 29-30 พฤศจิกายน 2564 ตามแนวทางในการเปิดเรียน ครูที่ปรึกษาประสานนักเรียนในการประเมินตนเอง ตามแบบคัดกรองผ่าน Google Form ของกระทรวงสาธารณสุขทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เพื่อวิเคราะห์ความเสี่ยง ถ้านักเรียนมีความเสี่ยงให้หยุดอยู่บ้านเพื่อสังเกตอาการ หรือขอรับการตรวจ ATK ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลที่นักเรียนพักอาศัยอยู่ และในวันที่นักเรียนมาโรงเรียน ครูที่ปรึกษาทำการคัดกรองนักเรียนก่อนเคารพธงชาติ โดยแบบฟอร์มคัดกรองรายบุคคล ถ้าพบว่านักเรียนมีความเสี่ยง ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลบางปลาม้า เพื่อสอบสวนโรคและตรวจ ATK โดยปฏิบัติตนตามที่แพทย์แนะนำ การเตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนผ่านการประเมินความพร้อมผ่านระบบไทยสต็อปโควิดของกรมอนามัย โดยผ่านการประเมินระดับสีเขียว และรายงานผลการติดตามประเมินผลผ่าน MOE โควิด โดยถือปฏิบัติอย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง จัดทำแผนเผชิญเหตุเพื่อประชาสัมพันธ์ให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาทราบผ่านทางเว็บไซต์ของโรงเรียน เป็นการเตรียมความพร้อมของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาพร้อมบุคคลภายนอก โรงเรียนจัดห้องเรียนโดยจัดโต๊ะเก้าอี้ไม่เกิน 25 คน โดยเว้นระยะห่างระหว่างนักเรียนในห้องตามมาตรการ โรงเรียนมีแผนการเรียนให้นักเรียนมาเรียนแบบสลับวันมาเรียน เลขที่คี่ และเลขที่คู่ โดยจัดทำแผนผังการใช้ห้องเรียน โดยให้นักเรียนนั่งประจำห้องเรียน เพื่อหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมแบบข้ามกลุ่ม มีนักเรียนจิตอาสาประจำห้องเรียน ช่วยแจ้งข้อมูล และประสานงานนักเรียนในห้องเรียนที่มีความเสี่ยง และสนับสนุนให้นักเรียนนำผ้าส่วนตัวสำหรับเช็ดโต๊ะนักเรียน และใช้แอลกอฮอล์ที่มีประจำห้องเรียน ให้นักเรียนทำความสะอาดทุกชั่วโมง โรงเรียนจัดให้นักเรียนพักรับประทานอาหารกลางวันใน2รอบเวลาตามระดับชั้น คือชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย และจัดสถานที่รับประทานอาหารเพิ่มเติม เพื่อให้นักเรียนเว้นระยะห่างมากขึ้น เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน งานประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน จัดประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย เรื่องการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากโรคโควิด-19 และประชาสัมพันธ์ข้อมูลพื้นที่เสี่ยงในอำเภอบางปลาม้า และจังหวัดใกล้เคียงในไลน์โอเบกของโรงเรียนทุกวัน โรงเรียนกำหนดการใช้ห้องน้ำของนักเรียน โดยใช้ห้องน้ำในอาคารเรียนที่นักเรียนเรียนประจำ ด้านการจัดการเรียนการสอน ในการจัดการเรียนการสอนของภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ซึ่งนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ให้โรงเรียนเปิดเรียนในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 แต่เนื่องจากยังมีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ทางโรงเรียนจึงจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ในช่วงระหว่างวันที่ 1-26 พฤศจิกายน 2564 โดยจัดการเรียนการสอนโดยรูปแบบออนไลน์โดยใช้ Google Classroom Facebook Line Zoom Microsoft Teams หรือช่องทางออนไลน์อื่น ๆ ที่ครูถนัด และแจกเอกสารประกอบการเรียน On Hand และโรงเรียนได้สำรวจนักเรียนที่มีปัญหาในเรื่องการเรียนออนไลน์ โรงเรียนให้การช่วยเหลือนักเรียนโดยมีโครงการโทรศัพท์ยืมเรียน ผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ และคณะครู ร่วมกันบริจาคเงินช่วยเหลือนักเรียนที่ขาดแคลนด้านอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายน 2564 โรงเรียนได้เปิดเรียนในรูปแบบ ONSITE แบบสลับวันมาเรียนตามเลขที่คี่และเลขที่คู่ สำหรับนักเรียนที่ไม่ได้มาเรียน ให้นักเรียนเรียนทางออนไลน์ โดยครูผู้สอนจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสาน สำหรับนักเรียนที่มีความประสงค์ขอเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน ทางโรงเรียนให้ครูจัดการเรียนการสอนออนไลน์ควบคู่ไปด้วย และให้นักเรียนแจ้งครูที่ปรึกษา โดยครูที่ปรึกษาทำบันทึกข้อความถึงกลุ่มบริหารวิชาการ และเสนอให้ผู้อำนวยการทราบต่อไป สำหรับนักเรียนที่ไม่มีอุปกรณ์การเรียน ครูผู้สอนแจกเอกสารประกอบการเรียนการสอน หรือโทรศัพท์ยืมเรียนพร้อมแบบฝึกหัด โดยมีการนิเทศ ติดตาม สังเกตการจัดการเรียนการสอนโดยผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ผ่าน Google Meet ในห้องเรียน โดยมีนโยบายลดเวลาเรียน ลดการบ้าน มีการติดตามการเรียนการสอนของครูผ่านรูปแบบออนไลน์ และครูผู้สอนรายงานการสอนทุกรายวิชา เพื่อสรุปเป็นสถิติติดตามการเรียนของนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ ด้านนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์ ปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาล ดังนี้ ครูและบุคลากรทางการศึกษา ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็ม ร้อยละ 100 นักเรียนของโรงเรียนฉีดวัคซีน 1 เข็ม จำนวน 179 คน คิดเป็นร้อยละ 8.87 นักเรียนของโรงเรียนฉีดวัคซีนครบ 2 เข็ม จำนวน 1,760 คน คิดเป็นร้อยละ 87.21 สำหรับนักเรียนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน ทางโรงเรียนประชาสัมพันธ์ให้นักเรียน Walk-in ฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลบางปลาม้า นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู และครูชาวต่างชาติ ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็ม ร้อยละ 100 แม่ค้า ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็ม ร้อยละ 100 นักการภารโรง แม่บ้าน พนักงานรักษาความปลอดภัย ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็ม ร้อยละ 100 ในกรณีที่มีบุคลากรภายนอกมาร่วมทำกิจกรรมกับโรงเรียน โรงเรียนมีนโยบายให้ไปตรวจ ATK และแจ้งผลมาที่โรงเรียน จากแนวทางที่โรงเรียนบางปลาม้าสูงสุมารผดุงวิทย์ได้ดำเนินการตามที่กล่าวมา จึงทำให้โรงเรียนสามารถจัดการเรียนการสอนรูปแบบ ONSITE ได้ตามมาตรการที่กระทรวงกำหนด และสามารถจัดกิจกรรมได้อย่างปลอดภัย